นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะ ระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะ ระ หะ โต สัมมา สัม พุท ธัสสะ อันนี้คือการตั้งนะโมเทเลขั้นพื้นฐาน สองนะโมแรกให้ว่าคือกันคือจังผมว่าอย่าเพิ่มเล่นเสียงหลาย นะโมอันที่สามวรรคที่สามค่อยเล่นเสียง นะโมสองวรรคแรกให้ว่าแบบคือผมว่าเบื้องต้นนี่เด้อ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ สองวรรคแรกว่าแบบนี้ครับ สองวรรคสองนะโมแรก อันที่สามค่อยเล่นนะครับเด้อ อันที่สามนะสิว่าให้ฟังลองมึง นะโม ต้องต้องลากจังหน่อยเด้ครับ ตัสสะ ภะ คะวะเฮาสิเริ่มเรียนเสียงแต่โตให้ได้บัด โต เฮาต้องหยุดนี่แล้วก็หายใจให้เร็วต้องหยุดหม่องนี้ เพื่อเฮาสิได้เจิดอีกวรรคต่อไป อะระหะ โต เจิดได้บัดสามมานี่หม่องนี้ลูกลูก อันลูกนี้เฮาต้องใส่ลูกหน้าสิกคือเอิ้นว่าลูกหน้าสิกหรือว่าลูกจังหวะลูกข้อให้ได้ ไปฝึกเอา คันผู้เดียวว่าเป็นให้ว่าฮา ฮา ฮาฮา มัน ที่แรกให้ว่าฮา ฮา ฮา บันเฮาว่าเร็วๆฮา ฮา มันสิเป็นจังซี่นะครับ สัม พูดมองนี่ก็พูดก็ต้องเล่นอันตัวเดียวกันล่ะครับแต่ว่าเฮามันออก สระอุ มันได้ซื่อๆ โอ้ สัม พูดต้องเจือดสูงในหม้องนี้ โอ้ตัสสะ ต้องว่าแล้วก็หยุดหม่องผมหยุด นี่จังตั้งนะโมถูก สำหรับสูตรของผมนี่ครับแต่ว่าของผู้อื่นผมบ่ได้เลียนแบบ อันนี้แบบของผมตั้งนะโมเทศแหล่กันพื้นฐานนะครับเด้อ